บทที่ 13 ทำบุญไปให้ ปลายเดือนเดินออกมาจากร้านขายหนังสือเมื่อไลลาและเพื่อนไปกันแล้ว เมื่อกี้เธอเกือบทำให้ตัวเองถูกจับได้ แต่ถึงแม้จะจับได้ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะคุณนับไม่ได้กำชับว่าอย่าให้ใครรู้เรื่องของเรา ดังนั้นแม้ว่าคุณไลลาจะรู้ คุณนับเองก็คงหาทางรับมือได้อยู่ดี แต่อย่างไรเสียก็ต้องถามคุณนับดาวก่อนว่าจริงๆแล้วต้องการให้เธอปกปิดตัวตน หรือต้องการให้เธอใช้ชีวิตแบบธรรมดา ปลายเดือนเข้าไปในคลินิกเสริมความงาม ก็คุณนับไม่ชอบป่าดงพงไพร ดังนั้นเธอจึงคิดว่า ทำเลเซอร์ก็น่าจะดีกว่า ในห้องทำงานของท่านประธาน นับดาวกำลังนวดต้นคอให้ตัวเองอยู่ นี่ถ้าหากปลายเดือนมาทำงานด้วยกันก็คงจะดี พอบริหารต้นคอเรียบร้อย ก็ลุกขึ้น หยิบโทรศัพท์มือถือติดมาด้วย ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้ว ปลายเดือนคงจะจัดการทุกสิ่งตามที่สั่ง ใบหน้าคมฉายแววอารมณ์ดี เมื่อนึกไปถึงว่า คนตัวเล็กคงทำหน้าเขินอาย เมื่อพนักงาน ต้องพาไปกำจัดขน ท่านคะ คุณไลลามาขอพบค่ะ เสียงเรียกเข้าจากสายของเลขา นับดาวเสียดายที่ไม่ได้โทรไปเยาะเย้ยถากถางเมียน้อย บอกตามตรงเลยว่าตั้งแต่ปลายเดือนมาอยู่ด้วย ตนเองก็ไม่ได้สนใจไลลาอีกเลย นับดาวไม่ได้ตอบข้อความ ไม่ได้รับโทรศัพท์ บางคราวก็ไม่ได้โทรกลับไลลา ให้เข้ามาได้ นับดาวเดินไปส่องกระจกว่าตัวเองนั้นเรียบร้อยหรือไม่ ก่อนจะไปยืนรอต้อนรับว่าที่ภรรยาอยู่ที่หน้าประตู นับดาวเปิดประตูออกเมื่อเลขาหน้าห้องเคาะเรียก ลมอะไรหอบมาถึงที่นี่ล่ะ ตัวเอง วันนี้เราไปดูของชำร่วยมา เสร็จแล้วก็เลยพาสาวๆไปเลี้ยงข้าว แล้วยังไง นับดาวถามพลางอ้าแขนออก เมื่อไลลาต้องการจะกอด นับดาวไม่เคยกอดตอบ เพราะอย่างที่บอกว่าไม่เคยคิดเกินเลยกับไลลาทางร่างกาย และจิตใจ วันนี้ เราเห็นคนหน้าคล้ายพี่เดือนด้วยนะ ตัวว่ามันแปลกไหม พอกอดแล้วไลลาก็ดมกลิ่นหอมอ่อนสะอาดของเขาจนพอใจ จากนั้นก็ถอยออกมา ไลลาไปที่มุมห้อง แล้วจุดกลิ่นกำยานที่นับดาวชอบ ห้องทำงานของนับดาวจึงปกคลุมไปด้วยกลิ่นหอมบางๆ ตัวพูดให้เราขนลุกนะ นับดาวผินหน้าหนีพร้อมกับหัวเราะเบาๆ หรือว่าจะเอาปลายเดือนไปหลอกผีไลลาเล่นดี นับดาวไม่ได้กลัวหรอกกับการที่ไลลาจะรู้ว่าตอนนี้ตนเองกำลังมีเมียน้อย เพราะรู้แล้วยังไงล่ะ ถ้าหากไม่ต้องการก็ยุติงานแต่งไป เพราะถ้าหากท่านนายพลได้เอ่ยปากอนุญาตให้ปลายเดือนมาอยู่กับตนแบบนี้ นั่นหมายความว่าท่านต้องเอ่ยปากกับบิดามารดาของไลลาแล้ว ก็ถ้าพวกเขาไม่ยอม ก็แค่ยกเลิกเรื่องทั้งหมด ส่วนนับดาวก็จะหาทางอื่น เอาปลายเดือนคืนมาก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะตาฝาดไปนะ หรือว่าบางทีตัวอาจจะเจอดีเข้าแล้วละไลลา ว่าแล้วนับดาวก็ทำท่าทางเหมือนกับกำลังหวาดกลัวบางอย่าง เรายอมรับว่ารักพี่เดือนนะ แต่ว่าเราไม่ได้อยากให้พี่เดือนมาหลอกหรอก พูดอะไรเนี่ย เราขนลุกหมดแล้วนะ พอนับดาวทำท่าทางเหมือนหวาดกลัว ไลลาเองก็อดไม่ได้ที่จะกลัวเช่นกัน เอาอย่างนี้ไหม เราไปทำบุญให้พี่เดือนกันดีไหมตัว ก็ดีนะ นับดาวแทบกลั้นขำเอาไว้ไม่ได้ จนต้องหันหน้าหนี แล้วเดินไปมองวิวของชั้นที่ตัวเองทำงานอยู่ นับดาวพยายามไม่หลุดขำออกไปเป็นเสียง พูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งที่สุดกับไลลาว่า เดี๋ยวเราจะเตรียมเรื่องอาหารไปเอง ไลลาเตรียมพวกของหวานแล้วก็ขนมละกัน แล้วตัวจะให้ใครทำให้ ไม่ให้เราจัดการเองทั้งหมดเลยล่ะ ไลลาสงสัย นับดาวจะเอาเวลาที่ไหนไปทำกัน แค่ทำงานก็เหนื่อยจะแย่แล้ว พอดีเรามีแม่ครัวที่รู้จักน่ะ แกเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมาก ผัวกำลังจะแต่งงานกับคนอื่น จากตอนแรกแกเป็นที่หนึ่งมาตลอด พอผัวจะแต่งงาน แกก็เลยจะกลายเป็นที่สอง จากเมียหลวงกลายมาเป็นเมียน้อย ตอนนี้แกไม่มีที่ไป ก็เลยต้องขออาศัยอยู่กับผัว ตายจริง ผู้ชายคนนั้นเลวชาติหมาเลยนะตัว นับดาวแทบสำลักน้ำลายตัวเองกับเรื่องที่แต่งขึ้นมาเมื่อครู่ แต่ก็ไม่ได้แต่งขึ้นมาหรอก จริงๆแล้วมันคือเรื่องจริง นับดาวหันไปมองไลลาที่ทำหน้าเหมือนโกรธมาก สันดานผัวก็อย่างนี้แหละตัว ได้ใหม่แล้วลืมเก่า ได้หน้าแล้วลืมหลัง เลว มักมาก ชั่วชาติ ไอ้คนจันไร คำหยาบคายหลุดออกมาจากปากของไลลา หรือว่าเป็นเพราะช่วงนี้ไลลาเสพข่าวเรื่องผัวเมียมากเกินไปหรือเปล่ากันแน่ เมื่อเช้าก็มีข่าวผัวที่แต่งงานกันมาหลายสิบปี ทิ้งเมียทิ้งลูกไปกับเมียน้อย คิดมาแล้วมันก็น่าโมโห ทำไมคนเป็นเมียถึงต้องมาเจอเรื่องอย่างนี้กันนะ พอก่อนนะตัว อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาเลย เอาเป็นว่าตัวทำของหวานก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำของคาวไปเอง พรุ่งนี้ไปเจอกันที่วัดตอนเช้า ได้สิ ตกลงตามนั้น ถ้าอย่างนั้นเรากลับก่อนนะ จะได้ไปเตรียมตัว นับดาวยิ้มให้ไลลา หากเจ้าตัวรู้ว่าเรื่องที่เล่ามาเมื่อกี้คือเรื่องของเราสามคน ไลลาจะเป็นอย่างไรนะ ถึงบ้านแล้วเราจะส่งข้อความมาบอกตัวนะ ค่ะ คุณไลลา นับดาวรับคำ เดินไปส่งคู่มั่นสาว แล้วกลับมาทำงานต่อ ใช้เวลาอีกไม่เท่าไหร่ นับดาวก็กดสายหาปลายเดือน เพื่อจะชวนอีกคนออกไปซื้อของสำหรับไปทำบุญวันพรุ่งนี้ ปลายเดือนเพิ่งไปถึงห้องชุดได้ไม่ถึง5 นาที ก็ต้องกลับมาที่ห้างแถวบ้านอีกครั้ง เพราะจู่ๆคุณนับดาวก็โทรมา เขาบอกว่าจะต้องไปทำบุญให้ใครบางคน ก็เลยจะให้ปลายเดือนช่วยทำอาหารให้ ปลายเดือนนั่งรออีกฝ่ายที่หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่นานนัก ร่างสูงของคุณสามีก็เดินเข้ามาหา ชุดสูทสีขาวทำให้นับดาวดูโดดเด่นเกินใคร หากแต่ไม่รู้ทำไม ปลายเดือนมองเห็นเขาอยู่บนหัวของคุณนับดาว เธอไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นควาย แต่เธอหมายถึง เขากำลังสวมเขาให้คุณไลลาต่างหาก คิดไปก็แค่นั้นแหละ ยังไงเสีย ปลายเดือนก็ต้องรับบทเมียน้อยอยู่ดี สวัสดีตอนเย็นค่ะคุณสามี รอนานหรือเปล่า ไม่นานค่ะ เพิ่งมาถึง ว่าแต่จะทำอะไรบ้างคะ พระกี่รูป พี่จะได้ซื้อของถูก แล้วเธออยากกินอะไรล่ะ นับดาวถามกลับ พลางกลั้นหัวเราะเอาไว้ ทำไมถามอย่างนั้นล่ะคะ เกี่ยวอะไรเหรอ ทำไมถึงต้องถามว่าพี่อยากกินอะไร แล้วคุณนับจะทำบุญไปให้ใครคะ พี่ไม่ใช่คนตายสักหน่อย ไม่ต้องถามมากมายได้ไหม ว่าแต่เธออยากกินอะไร ก็หลายอย่างนะคะ พะโล้ ไก่ทอด ขนมจีน ส้มตำ ผัดไทย อยากกินไปทุกอย่างเลยค่ะ เยอะไป เอาที่อยากกินจริงๆก็แล้วกัน นับดาวเดินนำปลายเดือนเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ต ต่อจากนั้นก็ไปเอารถเข็น แล้วเดินตามแม่ครัวของตน กว่าจะเรียบร้อยก็ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง ได้ของมาหลายอย่าง จนกระทั่งนับดาวสั่งให้คนขับรถมาเอาของไปเก็บไว้ที่รถก่อน ตกเย็นมากแล้ว ทั้งสองต้องหาอะไรรองท้อง มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แถวซุปเปอร์มาร์เก็ตพอดี จึงไม่ต้องเสียเวลาที่จะเดินไปยังศูนย์อาหารต่อ ปลายเดือนสั่งข้าวแกงกะหรี่เทมปุระ ส่วนนับดาวสั่งเป็นข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซน หน้าตาดูน่ารับประทาน วันนี้พี่เจอคุณไลลาด้วยนะคะคุณนับ ปลายเดือนเล่าให้อีกฝ่ายฟัง นับดาวแซงทำตาโต ทำหน้าตาตกใจมากกับเรื่องที่ได้ยิน งั้นเหรอ อันที่จริงแล้ว หากไลลาจะรู้ขึ้นมา นับดาวก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรหรอก แต่ที่ทำทีท่าว่าตกใจ ก็เพื่อแกล้งปลายเดือน ก็เท่านั้นเอง ใช่ค่ะ คุณนับรู้ใช่ไหม พี่นะต้องรีบซ่อนตัว เพื่อไม่ให้คุณไลลาจับได้ เอาแล้วไง ในใจของปลายเดือนคิด เพราะคุณสามีของเธอคงกลัวว่าเมียหลวงจะรู้แน่ๆ ปลายเดือนนะปลายเดือนก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มารับบทเมียน้อยในละคร แต่มาถึงตอนนี้แล้ว เป็นไงก็ต้องเป็นกัน เพราะปลายเดือนไปหลอก ไปหักหลังคุณนับเอาไว้นี่ เธอต้องระวังตัว อย่าให้ไลลาจับได้ เข้าใจหรือเปล่า นับดาวบอกปลายเดือนด้วยสายตาจริงจัง ก่อนจะละเลงไข่ออนเซนของตัวเอง แล้วกล่าวต่อว่า ถ้าไลลารู้ เขาอาจจะขอยกเลิกการแต่งงานกับฉัน รู้แล้วค่ะ พี่รู้ดีว่าต้องทำยังไง แต่ถ้า คุณไลลาไปที่ห้องล่ะคะ ปลายเดือนถามอย่างสงสัย เมื่อสักครู่ เธอรู้สึกเจ็บจี๊ดไปทั้งดวงใจ เมื่อตอนที่คุณนับบอกไกลๆว่า ไม่อยากยกเลิกงานแต่ง แต่ใจของเธอน่ะ มันรักคุณสามีนี่นา จะเป็นเมียน้อย แต่ก็รักไม่แพ้เมียหลวงเหมือนกันนะ ฉันจะบอกว่าฉันจ้างแม่บ้าน เธอก็ไปหาอะไรมาปลอมตัวก็แล้วกัน แบบใส่วิกหรือติดไฝแมลงวันในทีวีน่ะเหรอคะ น่ะ ไม่ต้องมาแกล้งโง่เลย ฉันรู้ว่าเธอเข้าใจดี เพราะปลายเดือนทำงานกับบิดาของนับดาว ก่อนจะถูกส่งตัวมาเป็นพี่เลี้ยงให้นับดาวในช่วงมัธยมศึกษาปีที่3ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาที่นับดาวเริ่มออกนอกลู่นอกทาง เพราะเป็นช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ เริ่มไม่กลัวเข็มขัดของผู้เป็นบิดา และนับดาวก็ต่อต้าน จนกระทั่งนายพลนฤทธิ์ต้องหาคนมาคอยดูแล ไม่รู้ว่าดูแลกันอีท่าไหน สุดท้ายอีกคนก็กลายมาเป็นเมียน้อยของเธออยู่ตรงนี้ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไลลาจับได้ล่ะคะคุณนับ ปลายเดือนก็กลัวว่าจะทำให้เจ้านายสาวไม่ได้แต่งงานเช่นกัน ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ อย่าให้ไลลาจับได้ว่าเธอยังไม่ตาย และอย่าให้ไลลาจับได้ว่าเธอมาเป็นเมียน้อยให้ฉัน ค่ะ รับทราบค่ะคุณสามี ปลายเดือนตะเบะท่าเหมือนทหาร ก่อนที่นับดาวจะหัวเราะออกมา ฉันโคตรเกลียดคำนี้เลยเหอะ หากถามนับดาวว่าจริงๆเกลียดคำว่าสามีหรือเปล่า อันที่จริงมันก็รู้สึกดีเหมือนกันที่ได้รับสมญานามไม่เหมือนใคร รีบกินเร็วเข้า เราจะได้ไปซื้อของให้เธอใช้ปลอมตัว นับดาวไม่ได้รู้เลยว่าตั้งแต่ปลายเดือนกลับเข้ามาในชีวิต เธอก็เริ่มยิ้ม ยิ้มที่ออกมาจากใจจริงๆ ไม่ใช่ยิ้มที่ต้องเสแสร้งและปรุงแต่ง ไม่ได้ยิ้มแบบนั้นเลยอีกสักครั้ง ปลายเดือน คุณยังไม่ตายเหรอ จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เรียกความสนใจจากนับดาวและปลายเดือนในร้านอาหารญี่ปุ่น ให้หันไปมอง